สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะโกนกกรงหัวจุกคนเคยเซียนนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยลักษณะของทักษะของการแบ่งซื้อนก ว่าเขามีทักษะและลักษณะการดูยังไง ลักษณะหรือการที่เราจะซื้อนกก็เปรียบเหมือนอะไรดี เปรียบเหมือนการที่เราจะไปซื้อนกสักตัวเนี่ยเปรียบเหมือนการที่เราชอบมอเตอร์ไซค์เอาง่ายๆกันเลยกันเราชอบมอเตอร์ไซค์บางคนเนี่ยที่เห็นไม่ว่าจะเป็นผมเป็น เอฟ ซี เป็นคนอื่น คนนี้คนนู้นคนนั้นชอบมอเตอร์ไซค์ไม่เหมือนกัน เช่นเดียวกันกติกาการแข่งนกกรงหัวจุก บางคนก็ชอบ นับดอก บางคนก็ชอบเสียงทอง บางคนนี้ก็ชอบ สากลอะไรก็ว่ากันไป บางถ้าเราเปรียบเสมือนมอไซค์ที่ออกตัวไวแง้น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 อะไรงี้ก็จะต้องยกให้เป็นพวกขาแว้นใช่ไหมครับขาแว้นค่อนข้างจะโอ้โหแบนแบนแบนพร้อมที่จะออกตัวนี่คือ คือเราชอบอ่ะเราชอบรถที่ออกตัวไวคล่องตัวนี่ก็แนะนำให้เลยเพื่อนๆไปเล่นสายนับดอก เพื่อนๆพอมีความเข้าใจเข้าใจเรื่องมอเตอร์ไซค์ไอ้ไอ้ไอ้สายแว้นเนี่ยแว้นที่มันแหมมันออกตัวไวแข่งกันนอนหมอบแข่งกันไม่เกินห้าสิบเมตรใครจะถึงก่อนกันนี่ต้องให้เล่นสายนับดอกเพราะว่าเพื่อนๆชอบมอเตอร์ไซค์ที่ออกตัวไวเพื่อนๆก็จะมีความชอบในมอเตอร์ไซค์เข้าใจลักษณะของการแต่งตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นลักษณะแบบนี้ก็เหมือนกับเราชอบอ่ะไม่ใช่ว่าเราฟังเขาแล้วเราไปซื้อเลยไม่ใช่เราก็ต้องไปพิจารณาไปดูไปเห็นมาด้วยตาไปลองสัมผัสมาว่าเออมันดีนะไอ้รถคันนี้มันดีนะเช่นเดียวกับการซื้อนกประเภทนับดอกนับดอกเป็นนกที่ร้องไว สับไว วิ่งเนี่ยแทบโดดแทบไม่อยากจะโดดโดดอย่างมากไม่เกินสองทีเนี่ยปึ๊บปึ๊บต้องเปิดปากต้องดอกปากต้องเบาสับต้องดีต้องต้องมีความไวในตัวคล่องตัวสูงเปรียบกับเช่นเดียวกับไอ้สายแว้นไอ้นักไอ้ไอ้มอไซค์ที่ว่านี่เพื่อนๆก็ คือซื้อนกก็เปรียบกับเหมือนที่เราชอบถ้าเราไม่มีความชอบในนับดอกไม่ชอบหรอกนกนับไวอะไรเงี้ยก็ ก็ไปอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเพื่อนๆชอบก็จงให้ชอบเหมือนที่เราชอบมอเตอร์ไซค์ ไปให้เห็นกับตาให้เห็นคาราวซ้อมราวสนามไม่ใช่เห็นตามคำบอกเล่าสิบปากว่าไม่เท่าสองมือคำนะครับที่เขาว่าไว้โอ้ยเขามาเล่ากันว่าไอ้ตัวนั้นเล่นดีที่นี่ที่นั่นเล่นดีคนยืนมองเชียร์กันเฮ้เฮ้แต่เราไม่เคยเห็นคลิปก็ไม่มีดูเราก็ไม่เคยเห็นบางทีนะครับ กลโกงมันมีเยอะเกี่ยวกับวงการนกนะครับบางทีไอ้คนไหนเชียร์ให้เราไปซื้อนกบ้านนี้ได้เขามีค่านายหน้าได้นะครับบางทีเราไปซื้อเราหลงกลไปซื้อเนี่ย ก็ตัวละหมื่นสองหมื่นห้าหมื่นก็ว่ากันไปนะครับไอ้คนที่แนะนำเราได้ค่านายหน้านะครับบางทีนกมันไม่เก่งสมราคานี้เพื่อนๆก่อนจะซื้อนกไม่ว่าจะเป็นนกประเภทอะไรก็ตามเพื่อนๆ หาเวลาติดตามนกตัวนี้ดูบ้างครับ ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บซื้อโดยพละการซื้อตามคำบอกเล่าไม่ได้นะครับ ต้องเราเห็นเราได้สัมผัสก่อนนะครับ ให้เราได้จะดูอย่างน้อยสักสนามหนึ่งคาตาก็ยังดี ราวซ้อมสักที ราวจริง ราวแข่งสักครั้ง ให้เราได้เห็นมั่งไม่ใช่ไปถึงเขาชี้เลยนู่นห้อยอยู่ที่ต้นไม้ตัวนี้ร้องดี แต่วันนี้เจ้าของเขามีตัวอื่นแข่งเขาก็เลยเก็บ ไม่ใช่ว่าซื้อตามคำบอกเล่าแล้วซื้อกลับบ้านนะครับ นกมันเป็นอะไรที่ซื้อแล้วคืนยากครับ ถ้าไม่ใช่ซื้อจริงๆ ซื้อแล้วคืนยาก ถึงจะได้คืนก็อาจจะเหลือไม่เต็มครึ่งราคาครับ หนักกว่าหวยใต้ดินอีก จำไว้ดีนะครับ ซื้อนกอย่าซื้อตามคำเชียร์ ถ้าเราชอบนับดอกก็เหมือนให้เราชอบแบบมอเตอร์ไซค์ครับ อย่างนั้น ถ้าเราชอบเสียงทองนู่นเราก็ต้องไปแนวบิ๊กไบค์บุญบุญบูนอย่างนู้นนู่นชอบไปอย่างนั้น เราก็ต้องมีความรักในเสียงทอง รักในลักษณะของมอเตอร์ไซค์ที่เราชอบการออกตัวช้า ช้าแต่พอเครื่องมันแล่น เวลามันวิ่งมันได้เครื่องมันลอยตัวแล้วมันดังเพราะสนอหูเราก็พูดกันไปถึงนู่นแนวบิ๊กไบค์แนวอะไรนู่นครับสำหรับแต่เราไม่ว่าเราจะชอบแนวมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เราชอบเสียงทองหรือจะชอบยังไงก็เรื่องของเรา ก็เปรียบเหมือนนกแหละครับ ซื้ออย่าซื้อตามคำบอกเล่า หลายๆคนหมดเงินเพราะการบอกเล่าการเชียร์บางทีไม่ต้องใครเชียร์แล้วครับไอ้ข้างๆเรานี่แหละไอ้เพื่อนในกลุ่มเรานะไปเชียร์นกบ้านนู้นก็ร้องดีนกบ้านนั้นก็ร้องไม่เลวสุดท้ายเราไปซื้อโดยที่ไม่ได้ซื้อคาสนามซื้อที่บ้านมาผลปรากฏว่าอย่างว่าแหละครับ กลายมาเป็นไอ้นกแขวนราวเป็นไอ้ที่อะไรนะนกชายคาและไอ้ความหมายนกชายคาไม่ใช่นกเก่งนะครับคือนกเฝ้าบ้านมันเสียความรู้สึกนะครับจะเสียเงินทั้งทีก็ขอให้เราได้ไปเห็นคาตาสักหน่อยนะครับว่าเป็นว่ามันร้องมันเล่นยังไงไม่ใช่บอกเราเป็นว่านับดอกร้องสับไวพอเราซื้อมากลายเป็นเสียงทองเออพอเราบอกว่าอยากได้เสียงทองเอ๊ะมันทำไมรัวๆวะกลายเป็นนับดอกมาอีกทีนะครับก่อนจะซื้อนกก่อนจะตัดสินใจดูให้ดีนะครับอย่าเชื่อตามคำบอกเล่าซื้อแบบเวลาเราจะซื้อนกให้ซื้อแบบที่เราชอบมอไซค์ต้องใส่ใจมองล้อมองละเอียดมองลูกตามองจมูกมองขนมองแฮนด์มองให้ครบมองท่อมองอะไรมองให้ละเอียดมองดูบางทีนกนะครับมองผิวเผินมันไม่แสดงปฏิกิริยาอะไรนะครับพอนานเข้ามันตีลังกาบางทีเราเรามองแวบเดียวเราตัดสินใจซื้อเลยบางทีมันเผลอผู้คนมันตีลังกามีครับนี่ข้อเสียของนกที่เราดูไม่นานคือเราซื้อด้วยความไวตัดสินใจด้วยความไวนะครับบางทีอยู่อยู่กับเขาเนี่ยเอ๊ะมันไม่มีอาการนี่หว่ามันร้องดีพอพอเราเผลอมันจิกหางมันม้วนตัวจิกมันแหงนหน้าเพราะเราไม่เห็นยังไงใช้เวลาดูนกให้ดูนานๆใส่ใจก่อนจะซื้อให้เหมือนเราใส่ใจรถนะครับเราจะซื้อแบบไหนเราก็ดูให้ดีครับเพราะว่าในวงการนกหัวจุกมันมันหลอกกันมาเยอะซื้อก็ซื้อให้คาสนามซื้อซื้อบนราวซ้อมอย่างนี้เห็นคาตาครับ ยังไงจบคลิปวันนี้นะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดเห็นว่า เทคนิคนี้พอมีคำแนะนำดีๆ หรือว่าพอไปได้ยังไงก็ช่วยกดถูกใจกดแชร์นะครับ และฝากสวัสดี เอฟ ซี เก่าขอบคุณอีกครั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่รวมทั้ง เอฟ ซี ที่กำลังจะกดติดตามผมวันนี้นะครับสำหรับเทคนิคดีๆ จะมีคลิปมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะเป็นความจริง แล้วผมยังมีคลิปเด็ดอีกคลิปหนึ่งแต่ว่าผมยังไม่ถึงเวลา เพราะว่าก่อนที่มันจะไปคลิปเด็ดทำยังไงให้ ให้นกผมร้องทุกกรรมการเอ้ยลิกทุกกรรมการผมจำได้นะครับ ผมไปแข่งที่ชิงถ้วยพระราชทานกรรมการเก้าคนนกผมลิกไปแปด <laughs> ลิกแปดคนครับต่อหน้ากรรมการร้องนี่ไม่นับนะครับ เอาลิกด้วย <laughs> แล้วอีเคล็ดลับนั้นจะมาที่หลังเพราะว่า ก่อนที่ผมจะไปเทคนิคอันนั้นคือเทคนิคอันสุดท้ายนะมันจะต้องผ่านเทคนิคปลีกย่อยแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับไม่ใช่อยู่ๆผมจะไปบอกพี่แล้วพี่จะทำกันได้ไม่ได้ครับพี่ต้องต้องค่อยๆเริ่มแบบนี้ไปก่อนครับพอนกเราเริ่มเหมือนกับว่าเริ่มชินกับเทคนิคนี้รู้ระบบทุกตั้งแต่การขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้รู้ตั้งแต่การนอนการขึ้น เอานกตั้งบนรถหันหันหัวยังไงหันทิศยังไงแล้ว ปิดผ้ายังไงอะไรยังไงจนรู้รายละเอียดปลีกย่อยทั่วทุกแล้ว เทคนิคนี้มันถึงจะเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับฝากติดตามครับ